ลูกค้าส่งเครื่องมาให้ทางร้านทำนะครับ ก็มีเรื่อยๆเลยตอนนี้ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆจากทุกช่องทางเลยนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง oppo เอฟ เจ็ด นะครับ ติดล็อกรหัสผ่านก็คือจำรหัสผ่านไม่ได้ เราก็ทำการเช็คเครื่องก่อน โอเค เครื่องเปิดติดเรียบร้อยนะฮะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยฮะ ติดหน้านี้นะครับ เนื่องจากลูกค้าวาดรูปแบบไว้แล้วก็ลืมว่าเป็นรูปแบบไหนนะครับ บางทีก็เกิดจากการที่เด็กน้อยไปเล่นนะ แล้วก็เลยทำให้รูปแบบมันเปลี่ยนไปก็เลยโดนล็อกนะฮะ ก็แน่นอนครับ เข้าโปรแกรมก่อน ซึ่งกว่าที่เราจะปลดล็อกได้เนี่ยนะครับ ก็ต้องมานั่งลุ้นอีกนะว่า เจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะเข้ากันได้กับตัว ตัวรุ่นนี้หรือเปล่านะฮะ ไม่ใช่ว่าเอาจากเวอร์ชั่นเก่ามาทำนะฮะ มันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนว่าบางเครื่องก็ใช้เวลาทั้งวัน ก็หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยครับ ปลดล็อกได้แล้วนะครับ ใครที่มีปัญหาติดล็อกรหัสแบบนี้ปรึกษาได้เลยนะครับ